สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ฟิล์มมาที่วัดชัยวัฒนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอยุธยานะครับ ก็พา FC นะครับมาเที่ยวเมืองเก่ากันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศ ที่วัดนะครับ วันนี้วันที่19 กันยายน 2567 นะครับผม ครับเมื่อกี้ผมก็ไปเข้าห้องน้ำมานะครับ ห้องน้ำอยู่ฝั่งขวามือสุดนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวนะครับ เยอะเลยนะทุกคน ทั้งไทยทั้งต่างชาตินะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะวัดนี้เป็นวัดดังนะครับ เป็นเขาเรียกว่าจุดแลนด์มาร์คของอยุธยาเลยครับ ถ้าใครมาเที่ยวอยุธยาแล้วไม่ได้มาเที่ยว วัดชัยวัฒนารามเนี่ยคือคุณมาไม่ถึงนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยสวย นี่ครับทุกคนสวยไหมครับ เหมือนเราได้กลับมาเหมือนเปิดประตูกาลเวลาเลยเนาะนะครับ โอ้โหนะครับอเจ้าเยอะมากทุกคนนะ ครับ ไปครับ เราก็ ไปเที่ยวเมืองเก่ากันนะครับ กี่บาทครับ
10 บาทได้ไหมครับ
โอเค เดี๋ยวซื้อบัตรนะครับ10 บาทนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็ได้ซื้อตั๋วแล้วนะครับ ไม่แพงครับคนไทยก็10 บาทเองนะครับ ช่วยอุดหนุนกัน ไทยช่วยไทยเนาะ โอ้โหนะทุกคนนะไม่รู้ว่าเรามากองถ่ายละคร พื้นบ้านเลยเนาะทุกคนเนาะเหมือนกับอยู่แบบ ในยุคของ กรุงศรีอยุธยาสมัยก่อนโอ้ยฝรั่งก็แต่งชุดไทยนะทุกคนครับโอ้ยสุดยอดนะฮะ เอ้ยนะครับนู่นๆนะฝรั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เห็นแต่ไกลนะฮะใส่ชุดไทยนะครับ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพา FC ข้ามเข้าไปรับชมเมืองเก่าณบัดนี้นะครับไป นะครับ แม่หญิงการะเกดรออยู่นะฮะ อยุธยาไม่สิ้นนะครับทุกคนนะฮะ
หนูกดให้แม่หนูกดให้แม่เลยกดเลยกด
อยุธยายังคงอยู่นะฮะ แม่อยากเห็นนะครับ น้องนุ่น-เนตรชนกแล้วก็ นุ-กฤษฎานะครับ ใส่ชุดไทยคู่กัน แล้วก็มาเที่ยววัดชัยวัฒนารามนะครับ ฝาก FC นะครับ อยากให้น้องนุ่นเนาะกับน้องนุน่ะ มาแต่งชุดไทยเคียงคู่กันหน่อยเนาะโปรโมทที่ วัดชัยวัฒนารามหน่อยเนาะ FC เนาะ อ่ะ นะครับ โอ้ นี่ครับสวยงาม โอ้ hello hello
Hello.
โอ้ yes very good
Oh, je vais tomber dans les pommes.
ครับผมโอ้แน่นอนจริง นะครับ นี่นะครับเป็นเขยเมืองไทยนะฮะไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ โอ้สวยครับเดี๋ยวเรามาตรงสนามหญ้าตรงนี้นะครับ นี่ครับสวยงามครับ ไหน FC ใครอยากเห็นน้องนุ่น-เนตรชนกนะครับนุกฤษดาแต่งชุดไทย คู่กันแล้วก็เดินที่วัดชัยวัฒนารามกด1นะครับ นะขอคะแนนโหวตหน่อย ใครอยากให้นุกฤษดานุ่น-เนตรชนกนะครับใส่ชุดไทยเคียงคู่กันมาเดินที่วัดชัยวัฒนารามกด1นะครับอยากให้มาไหม อยากเห็นนุ่นอยากเห็นนุแต่งชุดไทยไหมครับ ถ้ามารอบหน้าอำเภอเสนานะครับ คิดว่าแวะมาที่วัดชัยวัฒนารามหน่อยเนาะนะครับ เพราะวัดนี้เป็นแลนด์มาร์กเลยนะครับ ถ้า FC อยากให้นุ่น-เนตรชนกแต่งชุดไทยพระเอกนุกฤษดาแต่งชุดไทยนะครับ ขอให้ฝากข่าวนี้ไปถึง พระเอกนางเอกของเราด้วยนะครับ เพราะว่า ความเป็นไทยเนาะ นะครับแล้วก็ FC ลิเกที่อยู่อยุธยาก็เยอะนะครับ โอ้โหสวยงามมากขนาด วันเวลาผ่านไปไม่รู้กี่ร้อยปีนะครับ ความสวยงามก็ยังคงอยู่ นะครับผม โอ้โห ฝรั่งเขารักเมืองไทยนะ ฮะ สวยงาม วันนี้โอเคนะแดดร้อนไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ
おでんとかもちもちの豚団子という意味です。もちもちの豚団子という意味。
นี่ครับก็ได้มีโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวยงาม แต่สังเกตว่านักท่องเที่ยวก็จะมีร่มมานะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ แต่ผมอะมีแค่หมวกนะครับ โอเคยังดียังมีแค่หมวกนะฮะ โอ้นะครับ ดีใจนะครับได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
哦，红狗遐。哎咧，正经的。
ตรงนี้มีต้นอะไรไม่รู้นะครับ ลูกมัน ผมก็ไม่รู้จักนะครับต้นอะไรนะฮะ โอ้ตรงนี้ดีหน่อยครับตรงนี้ร่มครับ ตรงนี้ร่ม โอ้โหนะครับวันนี้บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ยังไงก็ประชาสัมพันธ์ให้ คนไทยหรือคนต่างชาตินะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับวัดชัยวัฒนารามนะครับ อยู่อยุธยานะครับ นี่ครับเขาแต่งตัวไทยๆสวยมากเลยนะทุกคนเนาะนะครับ จริงๆผมก็อยากแต่งแหละแต่ว่าผมต้องไปตัดผมนะทุกคนนะครับ โบราณสถานนะครับยังคงอยู่นะ FC นะอยุธยายังคงอยู่นะฮะ มาทุกครั้งก็ขนลุกทุกครั้งนะฮะ เหมือนเราได้ย้อน เวลากลับมาที่เดิมนะฮะ อดีตในอดีตคงจะสวยงามมากๆนะครับเพราะว่า ปัจจุบันเนี้ยขนาดเหลือแค่ซาก แบบเนี้ยยังดูสวยงามนะทุกคนนะ แต่เสียดายว่าคือข้างบนเนี่ยเขาห้ามขึ้นไปนะฮะ เราขึ้นได้แค่ ขึ้นได้แค่ข้างบนอีกที่หนึ่งนะครับมันถึงจะได้นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนครับสวยครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นเลยนะฮะ โอ้ต่างชาติมาเที่ยวเยอะมากนะครับ นี่นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยคือสวยนะแต่ว่ามันขึ้นไปไม่ได้นะครับ โอ้โหนะครับอย่างสวยงามนะครับเขาก็มาถ่ายรูปกัน ตรงนี้คือเดี๋ยวนะผมอ่านป้ายก่อนเพราะผมก็ไม่รู้ อันนี้เป็นพระปรางประธานนะครับ เป็นเจดีย์ทรงปรางตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางของวัดลักษณะเป็นปรางจตุมุข นี่คือ ประวัตินะครับ นี่คือพระปรางประธาน เสียดายที่ขึ้นไปไม่ได้นะทุกคนนะเขาห้ามขึ้นนะจริงๆ ก็อยากไปเห็นข้างในแหละนะครับ เนี่ยครับทุกคน
หันไปแล้วเจอกล้อง
<laughs> ไม่ต้องกลัวกล้องครับเราแต่งชุดไทยมีความเป็นไทยอยู่
ไม่ตกใจนิดนึง
อ๋อน้องๆมาจากที่ไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
เอาอยู่กรุงเทพไปเหรอ
ครับผม
โอ้ นั่งรถไกลไหม
ก็ไม่นานมากนะประมาณชั่วโมงหนึ่ง
นิดนึง นิดเดียว
เออส่วนตัวมาหรือว่านั่งรถตู้ครับ
รถตู้ครับ
เอารถตู้เนาะเอารถตู้สะดวกกว่า
หนูว่ารถส่วนตัวสะดวกกว่า
<laughs> เอาเหรอ โอเคพี่ขอถ่ายรูปได้ไหม
ได้ครับ
ได้
เดี๋ยวพี่ขอเป็นหน้าปกพี่ก็แล้วกันเพราะพี่ไม่มีนางแบบเลย เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ
โอ้ยแล้วหนูหน้าหนูยมไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไร มา กล้องนะครับ1 2 3เดี๋ยวพี่ขอขยายก่อน กล้องนะครับ1 2 3โอเคขอบคุณน้องมากๆนะครับ
ครับ
ช่องพี่ก็ชื่อว่าตระกูลแมงฟิล์มนะพิมพ์ภาษาไทยไป
ในเฟซเหรอคะ
ใน YouTube ครับ
อ๋อได้ครับ
ตระกูลก็ตอลอสระอะ
เธอพิมพ์สิ
สะกดอะ
หาไม่เจอว่า YouTube ที่ไหนวะจัดเองอะไรเอง
<laughs> แดงๆอ่ะแดงๆอ่ะ
อะไรเองจัดเอง หนูชอบจัดให้มันเป็นระเบียบแล้วหนูก็หาไม่เจอ
ยังไงเดี๋ยวพี่ขออนุญาตรูปทั้งสองคนขึ้นปกเนาะก็จะได้ เป็นนางแบบขึ้นปกของพี่
กรูน
ตระกูลแมงแล้วก็เว้นวรรคฟิล์ม
อ๋อ แล้วก็
แล้วก็ค้นหาไปเลยครับมันก็จะเจอช่องนี้ครับ
อ๋อเจอแล้วครับ
เจอเนาะกดติดตามมาด้วยนะครับ
ครับได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวขอรับชมคลิปตอนช่วงเย็นนะครับ
ได้ครับ
ตอนนี้พี่เก็บบรรยากาศก่อน นะครับทุกคนครับเราก็ นะครับได้มาเจอน้องๆนะครับก็ขออนุญาตน้องๆแล้วนะครับก็ น้องๆก็ให้ถ่ายได้นะ บางครั้ง เราก็ต้องขออนุญาตเนาะบางที บางคนเขาไม่อยากออกกล้องหรือไม่อยากเอาภาพเขาไป อยู่ในวิดีโอของเราอะไรเงี้ยเนาะก็ต้องบอกก่อนแต่น้องเขาโอเคอยู่ นะครับ ตรงนี้มันอาจจะย้อนแสงนะครับทุกคนแต่ว่ามุมนี้ก็คงได้ใช่ไหมครับ ตรงแม่น้ำนะครับก็มีอยู่นะครับทุกคนก็สวยอยู่ นะฮะ นี่ครับเมืองเก่านะครับทุกคนสวยงามครับ เดี๋ยวเราจะวนให้รอบนะครับทุกคน ตอนนี้คือเรายัง เดินวนไม่รอบเลยนะครับ โอ้ฝรั่งรอนะฝรั่งรอ นะครับตรงนี้ก็สวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มอยู่ข้างในนะครับ ก็จะมีพระ แต่ว่า พระน่ะก็เหลือแค่นี้นะทุกคนนะ ข้างบนก็จะเป็นไม้อย่างนี้นะครับทุกคน ฝั่งนู้นเขาซ่อมแซมนะฮะ เขาก็จะปิดตะข่ายไว้ไม่ให้เข้าไป นะครับต่างชาติเขาก็มาถ่ายรูปกันนะครับ นี่แหละครับความเป็นไทยที่ ต่างชาติชอบเนาะเพราะว่าเอกลักษณ์ นะครับ โดดเด่นนะครับ ที่ไม่เหมือนชาติใดในโลกนะครับ ฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงนะครับทุกคนนะฮะ เดี๋ยวก็จะ พา FC นะครับ ไปชมตรงจุดแม่น้ำด้วยนะครับ แม่น้ำอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่นะครับทุกคน นี่คือเป็นบริเวณรอบๆนะครับ อิฐทุกก้อนที่ FC เห็นเนี่ยก็คือของจริงเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะครับ นี่นะครับ เจดีย์นะครับทุกคน คือวันนี้นะครับ อาจจะร้อน แต่ดีกว่าเมื่อวาน เมื่อวานฝนตกหนัก ทำให้ไม่สามารถมาได้นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมานะ ฝรั่งเขาก็มาถ่ายรูปนะครับ แต่เสียดายที่แบบว่าผม อาจจะคุยกับฝรั่งได้ไม่กี่คำนะครับ <laughs> ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ทางฝั่งแม่น้ำเขามีอันนี้กั้นครับเนี่ย แสดงว่าเขาป้องกันน้ำท่วมนะ FC นะเนี่ย มีพนังกั้นอยู่นะครับ เขาก็กลัวน้ำมันจะมาท่วมแล้วก็มาทำลาย โบราณสถานนะครับ ก็เลยต้องมีที่ กั้นน้ำนะทุกคนนะ นี่ครับ สวยงามครับทุกคนถึงแม้ว่าเจดีย์ยอดมันจะหักแต่มันก็ยังคงความสวยงามอยู่นะครับ นี่คือวัดชัยวัฒนารามนะครับ เป็นวัดเก่าแก่นะครับ คู่เมืองอยุธยานะครับ อันนี้คือโอ้โหนะ พระก็ได้เห็นแค่อย่างนี้ก็ดีใจแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่นะครับ นะครับชาวต่างชาติเขาก็มาใส่ชุดไทยถ่ายรูปกันด้วยนะครับ ก็มีหลายเชื้อชาตินะทุกคนนะ ไปครับเดี๋ยวเราเข้ามาในซุ้มบ้างนะครับ รู้สึกร้อนครับ อ๋อมีน้ำขังนะแสดงว่าฝนตกมานะฮะ ตรงนี้ก็ยังเห็นรูปพระอยู่ ก็เกือบสมบูรณ์นะทุกคนนะเกือบสมบูรณ์ครับ โอ้ได้เห็นขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วเนาะบรรพบุรุษสร้างเอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็มีต้นขนุนอยู่ด้วยนะครับ นะครับทุกคน นักท่องเที่ยวเขาก็มาถ่ายรูปกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ
WhatsApp มีไหม
No,
ผมไม่มีไลน์ก็มีแต่ Instagram.
ตรงฝั่งด้านนี้นะครับ เขาก็นะครับซ่อมแซมนะครับ ก็คือโบราณสถานมันเก่านะ ก็มันก็ต้องมีจุดที่ต้องบูรณะนะครับทุกคน นี่นะครับ ทางด้านนอกก็จะเป็นเหลือแค่ปูนปั้นนะ FC นะครับ ก็เหลือเท่านี้แหละครับ ที่สังเกตคือเศียรพระนี่คือจะไม่มีเลยนะครับ จะไม่มีเศียรพระเลยมีแต่ตัวองค์พระ เพราะว่าสมัยก่อนมีการลักขโมยเศียรพระนะครับ แต่มุมเนี้ยจะสวยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ฝั่งทางย้อนแสงนะครับ เมื่อกี้น่ะผมอยู่ทางฝั่งย้อนแสงภาพก็เลยไม่ค่อยสวยนะครับ แต่อันนี้คือไม่ย้อนแสงแล้วนะครับ นี่คือมุมที่ไม่ได้ย้อนแสงแล้วนะครับ ก็คือก็จะสวยงามนะครับทุกคนนะครับเขาก็ซ่อมแซมนะฮะโอ้มุมนี้สวยครับ นี่ครับทุกคน วัดชัยวัฒนารามนะครับ เป็นเมืองเก่าแก่นะครับของอยุธยานะครับทุกคนโหสมัยก่อนคงจะสวยมากๆนะครับ ทางฝั่งนี้ก็จะไม่ค่อยมีใครมาเดินนะ เพราะว่าเขาปิดซ่อมแซมนะครับ จะมีแค่ทางด้านหน้าเท่านั้นนะครับ ที่จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ นี่นะครับ รอบนี้เดี๋ยวผมจะเดินกลับแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าแมงกะบี้ต้องไปตัดผมนะครับ เวลามีจำกัดอยู่นะครับ โอเคแดดร้อนแต่ว่ามันทำให้ภาพสวยนะครับแสงแดดเนี่ยทำให้ภาพสวยนะครับ ต่างจาก ฟ้าครึ้ม เวลาที่ฝนตกอ่ะไม่มีแสงมันจะไม่สวยเลยนะทุกคนนะครับ
搞弄。
ตรงนี้ก็จะมีช่างภาพนะครับบริการ ถ่ายภาพให้ นะครับ นี่ครับ สวยงามครับ ตรงนี้จะเป็นย้อนแสงนะ FC นะครับเนี่ยย้อนแสงแล้วนะฮะ มันก็จะมองไม่สวยนะครับ ถ้าไม่ย้อนแสงก็สวยครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาใส่ชุดไทยให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็คือว่าผมมีนัดคิว นะครับในการ ตัดผม ตรงนี้เป็นจุดที่มี ที่นั่งนะครับบริการนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับก็ มาตลอดนะครับจริงๆเขาเปิดถึงช่วงกลางคืนก็มีนะครับ แต่ว่ากลางคืนผมไม่สะดวกที่จะมาเนาะ อันนี้จะเป็นต่างชาตินะครับที่เขามาใส่ชุดไทยนะฮะ และวันนี้ก็คือนะครับพา FC นะครับมาเที่ยววัดเก่าวัดชัยวัฒนารามนะครับ ได้เห็นบรรยากาศนะครับสวยๆ นะครับให้ FC ได้รับชมกันนะครับ มีโอกาสครั้งหน้าก็จะได้แวะเข้ามาเที่ยวอีกนะครับ มากี่ครั้ง ก็ไม่เบื่อนะครับ ได้กลับมายังจุดที่ โบราณสถานนะครับ
あ、いいな。ちょっと待ってな。
ตรงนี้ครับเขาก็นิยมถ่ายรูปกันเพราะว่าเป็นทางเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ชาวต่างชาตินะครับ ก็หน้าตาดีอยู่นะครับ น่าจะไม่เกาหลีก็ จีนหรือไม่ก็ฮ่องกงนะครับ นี่ครับทุกคนทั้งหมดนี้ก็คือวัดชัยวัฒนารามนะครับ ก็บรรยากาศก็ดีนะเพราะว่าฝนไม่ตกก็จะมีคนมาเที่ยวเยอะนะครับ ก็ร้อนอยู่นะครับเมื่อกี้ แต่เราก็ต้องทำหน้าที่นะครับเราคือถ่ายคลิปให้ FC ได้รับชมกันนะครับ เมืองเก่านะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสครับวันนี้บอกเลยว่าบรรยากาศเป็นใจมากๆนะครับ ต้องบอกเลยว่า บรรยากาศดีนะครับ ใครมาเที่ยวที่นี่ก็อยากจะมาอีกนะครับ นะครับชาวต่างชาติก็ เดินเข้าไปเที่ยวอย่างต่อเนื่องนะครับ ครับวันนี้แมงบี้ก็พา FC มาเที่ยวนะครับ วัดเก่านะครับ วัดชัยวัฒนารามนะครับ ยังไงก็ฝาก FC ดูคลิปในช่องของตระกูลแมงฟิล์มด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ